สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์แล้วก็ธนู ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเป็น bi weekly ความรักกันนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม เอ่อไพ่ที่เราได้นะคะก็มี King of Pentacles แปด ไม้เท้า The Lovers แปด เหรียญ เจ็ด ถ้วย The Empress สิบ ดาบ เก้า ดาบ สี่ เหรียญ แล้วก็ สิบ ไม้เท้าค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดเรารู้สึกว่า คนที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่อะค่ะ หรือว่าคนที่เพิ่งเข้ามาในชีวิตของคุณในตอนนี้ คุณรู้สึกดีกับเขามากๆเลยนะคะ แต่ทำไมก็ไม่รู้ว่าทำไมเรารู้สึกว่าในความสุขมันก็มีความทุกข์อยู่ด้วย มันเป็นความทุกข์ที่ มันเหมือนบางคนมีรักแต่ครอบครองไม่ได้ <laughs> บางคนคือคุณนั้นไปชอบคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว แล้วมันเหมือนกับ ตัวของคุณไม่สามารถขยับไปทางไหนได้เลยอะค่ะ คนที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่ในตอนนี้นะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกรนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเมถุนก็ได้นะ คนคนนี้เนี่ย เรารู้สึกว่าเขามีความมั่นคง มากเป็นพิเศษนะคะ คนคนนี้เนี่ยเป็น King of Pentacles คนคนนี้มีความมั่นคง มีความมั่งคั่งนะคะ เอ่อ ตำแหน่งหน้าที่การงานของเขาค่อนข้างดีนะคะ แต่ในในส่วนของความที่ดีของเขาอ่ะ มันก็มีความ heartless อยู่ มันมีความที่บางทีอะค่ะ เขาเหมือน ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้มัน soft นะ แต่ว่าเขาเหมือนคนที่ไม่รักใครจริง คนคนนี้ อืม เป็นเหมือนคนที่แบบ ชอบเล่นกับความรู้สึก หรือว่า ทำให้คุณอะรู้สึกถึงความ insecure ในความสำคัญ เอ่อ ในความสัมพันธ์อะดูสิ มีความเป็นแปด เอ่อ มีความเป็นสี่เหรียญเข้ามานะคะ เข้ามาเกี่ยวข้อง เรารู้สึกว่าคนคนนี้ด้วยความที่เขามีพร้อม ด้วยความที่เขาเองอะรู้ตัวเหมือนกันนะว่าเป็นคนที่มีคนต้องการเขาค่อนข้างเยอะนะคะ เขาเองก็เหมือนชอบคนที่หน้าตาดี ชอบคนที่แบบสวยๆงามๆหล่อๆอะไรอย่างเงี้ย นะ บางทีจนทำให้คุณเองก็รู้สึกว่า สิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยเข้ามาในชีวิตของคุณอาจจะเป็นในเรื่องของรูปร่างหน้าตาของคุณเองที่เหมือนเขาพอใจกับรูปร่างหน้าตาของคุณนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเองปล่อยตัวคุณเองไม่ได้ดูดีเหมือนเก่าอะไรอย่างเงี้ย คุณกลัวว่าเขาจะไปหาคนที่ดีกว่าคุณ คุณกลัวว่าเขาจะทิ้งคุณไป มันเลยทำให้มันไม่มีความ มันไม่มีความสุขในความสัมพันธ์น่ะ มันกลายเป็นความหวาดระแวงมันกลายเป็นความกลัวความวิตกกังวลที่เข้ามาเกี่ยวข้องมันมีไพ่ทั้งเก้าดาบแล้วก็สิบดาบที่ขึ้นมาในเวลาเดียวกันด้วยนะคะเรารู้สึกว่าตัวของคุณในความในความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่เกิดขึ้นน่ะมันกลายเป็นว่าคุณให้ความรักกับเขาให้ความสัมพันธ์เอ่อให้ความสำคัญกับคนคนนี้มากมากจนบางทีเกินไปเกินไปจนคุณลืมไปว่าความสุขที่แท้จริงอ่ะมันคือการที่เจอกับใครคนหนึ่งที่รักคุณในความที่เป็นคุณจริงๆไม่ใช่รักคุณในเวลาที่คุณเองเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาที่ดีหรือว่าคุณยังมีเสน่ห์อยู่เพราะว่าต้องต้องไม่ลืมเลยอะค่ะว่าคนเรามันมีการแก่ตัวลงหรือว่ามันมีวันที่ คุณเองอ่ะอาจจะไม่ได้หน้าตาหรือว่ารูปร่างดีไปตลอดชีวิตได้อะนะคือมันกลายเป็นว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันมันเหมือนเขาคนเนี้ยมองคุณแค่เหมือน attract กับคุณแค่ภายนอกนะคะแต่ว่าไม่ได้เข้าถึงจิตใจของคุณจริงๆสักทีหรือในบางกรณีนะคะในบางคนเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของเขาเองรู้สึกว่าคุณเองมีอะไรหลายๆอย่างที่ยัง support เขาได้ที่ยังเหมือนกับมีมีประโยชน์กับเขาอยู่อะค่ะอาจจะเป็นในเรื่องของบางคนคือคุณสองคนเนี่ย มีเขาเรียกผลประโยชน์ร่วมกันก็ได้นะ คบกันเพราะยังมีผลประโยชน์ร่วมกันได้เขายังได้อะไรจากคุณคุณยังได้อะไรจากเขามันก็เลยทำให้มันเป็นความสำคัญเอ่อมันเป็นความสัมพันธ์ที่ ที่มันเหมือนยังได้ผลประโยชน์กันอยู่คุณคุณไม่รับรู้ถึงความรู้สึกที่แท้จริงคุณไม่รับรู้ถึง สิ่งที่อยู่ในใจเขาอะมันกลายเป็นว่าคนคนนี้ที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่อะมัน มันเป็นคนที่แบบค่อนข้างน่ากลัวนะแล้วนี่คือสิ่งที่เรารู้สึกนะคะเพราะว่าข้างในใจเขาอะเราไม่มีทางรู้ได้เลยอะสิ่งที่เขาให้คุณเห็นนะคะบางทีมันอาจจะเป็นการวาดฝันอาจจะเป็นในเรื่องของการที่ให้ความหวังคุณนะคะจากไพ่เห็นไหมเจ็ดถ้วยเขาอาจจะเคยแบบ promise เขาเคยอาจจะแบบ มีการสัญญากับคุณว่าจะให้คุณว่าแบบ ถ้าคุณยังรอเขาหรือว่าคุณยังอยู่ต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเขาจะให้เงินทองเขาจะให้คุณเป็นที่หนึ่งสำหรับเขาเขาจะให้หนึ่งสองสามสี่อะไรก็ว่าไปแต่พวกเนี้ยต้องไม่ลืมนะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ เขาเรียกว่าเป็นคำพูดลอยๆไม่มีอะไรที่มาช่วยแบบทำให้มันเป็นความจริงได้เลยอะอืม คนคนนี้เรารู้สึกว่าคุณจะได้อะไรจากเขาค่อนข้างยากมากเลยนะขนาดหัวใจเขาอะคุณยัง คุณยังได้ยากเลยอะบางคนอาจจะยังไม่ได้ด้วยซ้ำนะคะคนที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่เรารู้สึกว่า หนึ่งความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนน่ะมันอาจจะไปแบบรวดเร็วมากๆเลยนะคะมีความเป็นแปดไม้เท้า ความสัมพันธ์ไปอย่างรวดเร็วนะคะ คุณเองอ่ะอาจจะคาดหวังว่าความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนจะเป็นการที่แบบหูมีความผูกพัน มีความแบบคบกันไปนานๆอะไรอย่างเงี้ย แต่มันกลายเป็นว่าอาจจะเป็นฝ่ายคุณฝ่ายเดียวที่พยายาม work hard ทำทุกอย่างเลยอะเพื่อความสำคัญ คุณเองอาจจะรู้สึกชอบเขามากๆเป็น the lovers ที่ขึ้นมานะคะ คุณอาจจะชอบเขาตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ แล้วรู้สึกว่าคุณเองอะก็ชอบเขาในสิ่งที่เขาเป็นภายนอกเหมือนกันนะ บางคนอะคนคนนี้อาจจะตรงตามสเปคของคุณ มีทุกอย่างที่คุณต้องการ และอาจจะมีความมั่นคงมากๆ จนทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย คนคนนี้คือคนที่ใช่นะคะ ตัวของคุณเองอาจจะหลง หลงอยู่ในกับสิ่งที่เขาให้คุณเห็นนะคะ แต่ถามว่าในใจจริงๆแล้วอะ เรารู้สึกว่าคนคนนี้เขาเป็นคนฉลาดมากนะ เขารู้ว่าจะทำยังไงให้ให้คนชอบเขาอะแต่เขาไม่จำเป็นต้องชอบคุณกลับนะคะ เนี่ยท้ายที่สุดแล้วเรากลัวมากๆเลยอะว่าคุณอาจจะต้องคุณอาจจะต้องอยู่ใน position ของการเป็นสิบดาบนะคะ แล้วก็สิบไม้เท้า คือคุณจะต้องทำทุกอย่างอยู่คนเดียว แต่คุณไม่เคยเข้าถึงใจเขานะ เป็นสิบไม้เท้าที่บอกเราบอกว่าคุณเนี่ยจะต้องแบบเหมือนพยายามทำทุกอย่างเพื่อความสำคัญเอ่อความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคน เขาอาจจะไม่ได้แบบมายุ่งเลย อาจจะแบบเฉยเฉยเฉยเอ่อชาใส่คุณเย็นชาอะไรอย่างเงี้ย หลังจากที่เขาได้ทุกอย่างที่เขาต้องการแล้วนะคะ ตัวของคุณเองอาจจะกลับกลายเป็นฝ่ายที่แบบเสียอยู่ฝ่ายเดียว ไม่เหลืออะไรเลยนะ ต้องต้องค่อนข้างแบบใช้สติมากๆ แล้วก็ต้องรักตัวเองมากๆนะ ชาวธาตุไฟนะคะอืมในบางเคสอะเรารู้สึกว่าเขามีใครอีกคนหนึ่งอยู่แล้วหรือเปล่า เขามีตัวจริงของเขาอยู่แล้วหรือเปล่า ที่มันทำให้มันทำให้เขาไม่สามารถให้อะไรคุณได้เลยนะคะ ความรู้สึกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ เขาอาจจะมีตัวจริงของเขาอยู่แล้ว แต่ตัวของคุณเองก็เหมือนทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่เห็นนะคะ บางคนนะ มันก็เลยอาจจะทำให้คุณอะลงเอยด้วยการที่แบบต้องเจ็บเองนะ แล้วแบบเหมือนเป็นฝ่ายที่ต้องเสียใจอยู่คนเดียวอะค่ะ อืม ความสัมพันธ์ครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขาอะเรามองว่ามันมีความไม่แข็งแรงเกิดขึ้นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว มันมันมองกันมันมองกันแบบเหมือนเขาเรียกว่า attract กันจากรูปลักษณ์ภายนอก หรือว่าความสวยความงามภายนอกอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ในเรื่องของจิตใจที่เขามาชอบคุณ เขาอยากที่จะเรียนรู้คุณจากตัวของคุณเอง จากใจของคุณเองอย่างเงี้ย ไม่ใช่อะเรารู้สึกว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างแยกแยะกับในเรื่องของความรู้สึก กับในเรื่องของเขาเรียกว่าเอ่อ reasons อะ reasons กับตัว heart อะเขาแยกจากกันแบบ ค่อนข้างค่อนข้างเป็น เป็นแบบ เป็นระบบมากๆอะคนคนนี้คือเขาไม่เอามายุ่งเกี่ยวกันเลยอะ เขาอาจจะรู้สึกว่า อาจจะชอบคุณก็ได้แต่ความชอบของเขาอะ มันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณสามารถให้เขาได้ด้วยอะมันไม่ใช่ความรักที่แบบหูรักกันถึงขั้นจะให้ชีวิตหรือว่าจะให้คุณได้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคนคนนี้คือเขาสามารถรักคุณได้ตอนที่คุณเนี่ยสามารถให้เขาได้ทุกอย่างนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าคุณเนี่ยหมดสิ่งที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันโอเคหรือว่ามันหมดสิ่งที่เขารู้สึกว่า คุณสามารถทำให้เขารู้สึกว้าวได้อะเขาก็พร้อมที่จะไปอะอืม แล้วตัวของคุณเองอาจจะไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยนะอืมต้องอันนี้ต้องบอกกันแบบตรงๆเลยนะคะสำหรับชาวธาตุไฟถ้าสมมติคุณคิดคิดหวังคิดหวังว่าแบบเฮ้ยถ้าสมมติจบความสัมพันธ์ครั้งนี้ลงแล้วคุณเองอาจจะได้อะไรบ้างเรา บอกได้เลยว่าค่อนข้างยากนะคนคนนี้ King of Pentacles คนคนนี้ไม่ใช่คนโง่แล้วก็ ถ้าเขาจะให้อะไรกับคุณนะ เรารู้สึกว่าคนคนนี้ถ้าสมมติถึงเวลาแล้วถ้าต้องเลิกกันหรือว่าต้องแบบห่างกันอะ เขาเอาคืนหมดทุกอย่างนะไม่ใช่คนที่แบบให้โดยที่ไม่หวังผลนะคะ ค่อนข้างเครียดนิดนึงนะสำหรับคนโสด สำหรับคนที่มีคู่นะคะคนที่มีคู่เนี่ยเรารู้สึกว่าคนตัวของคุณนะคะหรือคนรักของคุณก็ได้นะใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยมีความพร้อมในเรื่องของการที่จะไปต่อในความสัมพันธ์เอ่อเป็นในเรื่องของคอมมิตไปอีกขั้นหนึ่งบางคนเป็นในเรื่องของการมีลูกการมีสมาชิกใหม่เกิดขึ้นแต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่มีความพร้อมเลยนะคะมันก็เลยทำให้ตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนน่ะมันอยู่ในจุดที่ว่าไม่รู้จะไปต่อหรือจะหยุดดีนะคะมีการที่ชีวิตเนี่ยมองกันไปคนละมุมพอสมควรเลยจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาค่อนข้างรวดเร็วนะคะเนี่ยดูสิ มีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาค่อนข้างรวดเร็ว ซึ่ง เรารู้สึกว่า มันเหมือนตัวฝ่ายคุณก็ได้นะคุณเองอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้สึกไม่พร้อมเลยอะในการที่ถ้าสมมติคิดอยากที่จะมีลูกหรือว่าคิดอยากที่จะแบบบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของแต่งงานก็ได้มันมีความไม่พร้อมคุณอย่างที่บอกคือคุณอาจจะมีความรักให้กันนะคะเป็น The Lovers ที่ขึ้นมาคุณอาจจะมีความรักให้กันแล้วคุณสองคนอาจจะพยายามเพื่อความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยสู้ด้วยกันมาค่อนข้างพอสมควรแต่ถ้าถามถึงอ่ะคุณสองคนจะสามารถจับมือกันต่อไปได้ในใน ในทางที่แบบมันอาจจะขรุขระมากกว่านี้ไหม เรารู้สึกว่ามันต้องมีการคุยกันนะระหว่างคุณสองคนเพราะตอนนี้มันเหมือนกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีฝ่ายที่แบบไม่ได้รับฟังนะคะแต่มีฝ่ายที่พยายามพยายามมากๆนะคะในการที่แบบอยากให้จะอยากที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งพยายามรับฟังในสิ่งที่เขาต้องการ บางคนเนี่ยอาจจะอยาก คุยว่าเฮ้ยตัวเองเรายังไม่พร้อมนะยังไม่พร้อมกับความสัมพันธ์เพราะว่าตอนนี้มีภาระอยู่เยอะมากพออยู่แล้วไม่สามารถที่จะไปแบบเพิ่มมันมากขึ้นได้แต่อีกฝ่ายหนึ่งอะเหมือนกับตัวเขายังอยู่ในเรื่องของแบบลาลาแลนอยู่เลยอะดูสิยังเป็นอยู่แบบในเจ็ดถ้วยอะเขายังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทุกอย่างมันง่ายไปหมดอะทุกอย่างมันแบบต้องเป็นไปตามที่เขาคิดสิแต่เขาไม่ได้คิดถึงอนาคตเขาไม่ได้คิดถึงว่า เฮ้ยแล้วถ้าสมมติว่าคุณมีการคอมมิตมากขึ้นในอีกระดับหนึ่งอะคุณสามารถที่จะ มีความมั่นคงได้หรอทุกวันนี้ตัวเองก็ยังแบบ บางทีบางเอ่อบางคู่เนี่ยยังเขาเรียกว่ายังลำบากอยู่เลยอะคุณยัง จะไปต่ออีกหรอนะคะคือมันเหมือนมีใครคนหนึ่งที่เขายังอยู่ยังอยู่ในความฝันยังมียังมีความคิดในแง่แบบจินตนาการหวานแหววอยู่อะแต่ว่าไม่ได้คิดถึงความเป็นจริงแต่มีอีกฝ่ายหนึ่งที่เขาค่อนข้างคิดไปในความเป็นจริงมากๆจนทำให้มันเหมือนไปดับฝันอีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะมันก็เลยทำให้ตอนนี้มันมีในเรื่องของความเสียใจที่เกิดขึ้นนะคะเนี่ยมีในเรื่องของความเสียใจมีในเรื่องของการรู้สึกที่ว่าทำไมถึงต้องปฏิเสธทำไมถึงไม่ยอมทำให้ความฝันสิ่งที่เราต้องการให้เป็นความจริงล่ะไม่รักกันแล้วหรออย่างเงี้ยค่ะเนี่ยดูสิมันกลายเป็นความเสียใจแล้วรู้สึกว่าทุกข์ทรมานมากๆเลยนะคะแต่เรารู้สึกว่าถ้าเขาปฏิเสธคุณนะคะหรือว่า มีความเห็นที่มันไม่ตรงกันอะการที่พูดคุยกันตอนนี้อาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะเพราะว่า ถ้าพูดกันตรงๆเลยอะเรารู้สึกว่าการทะเลาะกันครั้งนี้ระหว่างคุณสองคนหรือว่าการที่คุณสองคนเห็นไม่ตรงกันในครั้งนี้เนี่ย มันสามารถทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันจบลงได้นะเพราะมีไพ่การจบลงขึ้นมานะคะ มีไพ่การจบลงขึ้นมาแล้ว มันเป็นการจบลงแบบที่มันเหมือนไปต่อไม่ได้ถึงแม้จะพยายามดื้อดึงถึงแม้จะพยายามที่จะแบบ พยายามแล้วอะแต่มันไม่สามารถไปต่อได้เพราะว่าความเห็นมันไม่ตรงตัวมันไม่มันไปต่อด้วยกันไม่ได้อะคือไม่มีใครที่แบบยอมถอยหลังหรือไม่มีใครที่แบบยอมยอมกันเลยอะเนี่ยดูสิ สิ่งที่คุณต้องการกับสิ่งที่เขาต้องการในชีวิตมันมันมีความต่างกันมากๆนะคะคนนึงเนี่ยอาจจะแบบ นะคะยังยังอยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตก่อนอยากที่จะแบบมีความมั่นคงในเรื่องของการงานการเงินก่อนแต่อีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกับมองมองว่าเฮ้ยเนี่ยคืออายุที่เราสมควรแล้วนะที่จะแบบบางคนอยากที่จะมีลูกบางคนอยากที่จะแต่งงาน นะคะโดยที่แบบบางทีเราเข้าใจเรา จากไพ่อะคือเราค่อนข้างเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะคะแต่ มันเหมือนกับ ดูสิ อยากอยากให้ทุกคนเห็นนะคะ อยากให้โฟกัสด้านนี้ ฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะคะ เป็นฝ่ายที่แบบเนี่ยยังอยากที่จะทำงานต่อ ยังอยากที่จะแบบไปต่อในชีวิตอะยังอยากเนี่ยยังทำงานหนักมากๆนะคะ ยังแบบยังอยากที่แบบให้ชีวิตไปได้อีกไกลอะชีวิตของคนคนนี้ยังรู้สึกว่ายังยังไม่อยากหยุดยังมีความทะเยอทะยานสูง แล้วรู้สึกว่ายังเห็นอนาคตของตัวเองอะถ้าสมมติยังไปต่อ แต่อีกฝ่ายหนึ่งอะเขามองเขามองว่าตอนนี้อายุหรือว่าทุกอย่างของเขาอะมันพร้อมที่สุดแล้วอะมันคือเวลาที่ใช่แล้วเขาเขามองว่าหน้าที่การงานหรือการเงินอะไม่ตายเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เข้ามาอีกอะแต่ทำไมอีกฝ่ายหนึ่งถึงมองไม่เห็นเลยนะ คนนึงเนี่ยมองด้วยความที่แบบใช้หัวใจอีกคนหนึ่งมองด้วยการใช้แบบ เขาเรียกว่าไงดีล่ะ คนนึงใช้หัวใจอีกคนนึงใช้สมองในการตัดสินใจ มันก็เลยทำให้มันไปคนละด้านอะจะเห็นได้แบบชัดเจนเลยนะคะ จากไพ่ซึ่งเรารู้สึกว่าคุณสองคนไม่รู้ว่าสิ่งที่ดีที่สุด แล้วเป็น solution ที่ดีที่สุดอะมันคืออะไรนะจุดนี้นะสำหรับคนที่มีคู่ เพราะว่าจะไปทางไหนอะมันก็เหมือนกับ มันจะมีฝ่ายที่ต้องเสียใจอะมันจะมีฝ่ายที่ต้องเสียใจมากๆ แล้วก็เป็นฝ่ายที่จะต้องแบบทนทุกข์กับ การตัดสินใจนะคะ คือสิ่งที่คุณกำลังรู้สึกนะ แต่จะถามว่าจะเสียใจจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าจะต้องทนทุกข์กับการตัดสินใจจริง ๆ หรือเปล่าเนี่ยไพ่ไม่ได้บอกว่ามันจะเกิดขึ้นแต่อันนี้เป็นเรื่องของในเขาเรียกว่าในความรู้สึกของคุณนะคะว่าเฮ้ยคุณรู้สึกว่าถ้าสมมติว่า คุณเลือกที่โอเค จะไม่มีการแต่งงานเกิดขึ้น หรือจะไม่มีการมีลูกเกิดขึ้น คุณรู้สึกว่าฝ่ายเนี้ย จะต้องเสียใจไปตลอดชีวิตแน่ๆเลย เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองอะผ่าน prime time ละผ่านจุดที่ peak ที่สุดมาละนะคะ ไม่มีวันที่จะกลับคืนได้แล้ว แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย คุณยังมีชีวิตอยู่ต่อ มัน มัน มันยังเป็นไปได้สิทำไมยังทำไมถึงคิดอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะเป็นคนสองคนที่มัน มันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าถ้าสมมติไม่ได้ดังใจปุ๊บ มันคือ end of the world มันคือการจบลงของโลกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ต้องคุยกันละล่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าคุณสองคนคือต่างฝ่ายต่างมอง มองชีวิตมองโลก มอง goal นะคะ จุดมุ่งหมายในชีวิตค่อนข้างต่างกันนะตอนนี้ แล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนมันกลายเป็นว่า มันหาจุดที่มันปลอดภัยในความสัมพันธ์ค่อนข้างยากแล้วนะ ถ้าสมมติว่าคุณสองคนไม่สามารถตัดสินใจเรื่องพวกนี้ได้นะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่เสริมนิดนึงนะว่ามีอะไรที่เขาอยากจะแนะนำเพิ่มหรือเปล่า คนโสดนะคะไพ่ใบแรก codependent เอ่อ codependency นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาพูดถึง เนี่ยเราเรามีความรู้สึกว่าคุณน่ะมี สำหรับคนโสดนะ คุณมีความความยึดติดกับคนคนนี้มากๆเลย คนที่คุณกำลังคุยได้อยู่ คุณมีความยึดติด แล้วคุณยังมีความคาดหวังมากๆกับคนคนนี้ จนมันกลายเป็นว่า มันกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง toxic กับตัวของคุณเองด้วย แล้วก็กับตัวของเขาเองด้วย บางทีตอนนี้เขาเองอาจจะหาโอกาสพยายามห่างจากคุณ เพราะเขาเริ่มรู้สึกแล้วว่าคุณมีความติดเขาเกินไป หรือคุณเริ่มจิกเขาเกินไป นี่คือสิ่งที่เราเห็นจากไพ่นะคะ เนี่ยดูสิ แล้วคุณเองอาจจะเป็นฝ่ายที่แบบกลับเข้ามาแล้วแบบ เฮ้ย ทำไมเขาถึงต้องพยายามออกห่าง ทำไมเขาถึงแบบไม่ไม่ใส่ใจเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย อืม มันมันกลายเป็นว่า ตัวของคุณต้องการต้องการให้เขาชอบคุณรักคุณเหมือนวันแรกๆ แต่มันกลายเป็น เขาเองอาจจะมองว่าคุณร้องขอมากเกินไป เกินกว่าที่เขาจะให้ได้นะคะ หรืออีกเคสหนึ่งที่เราบอกว่าเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วอะเขาเขารู้สึกว่าคุณเองเป็นแค่คนคนหนึ่งนะคะทำไมถึงทำไมถึงร้องขอมากเกินจัง เขาไม่มีวันให้คุณได้มากเท่าคนของเขาอยู่แล้วนะ ไพ่ใบที่สองแล้วเราคิดว่าเป็นไพ่ใบที่สำคัญที่สุดเป็น message ที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณเลยก็คือ love yourself first นะคะ คุณต้องรักตัวเองนะคะสำหรับชาวธาตุไฟ คุณต้องรักตัวเองให้มากพอที่จะรู้ว่าคุณเนี่ย deserve better นะคะ ถ้าสมมติความสัมพันธ์มันเริ่มกลายเป็น toxic หรือว่าคุณมองไม่เห็นอนาคตของความสัมพันธ์แล้วคิดว่าคุณควรที่จะออกมานะ ไม่ควรที่จะลดตัวหรือว่าไม่ควรที่จะลดศักดิ์ศรีของตัวเองไป เพียงเพราะว่า คุณคิดว่าคนคนนี้จะกลับมาหาคุณ หรือคนคนนี้จะต้องเป็นของคุณในวันหนึ่ง ซึ่งถ้าสมมติวันนี้คุณยังมองไม่เห็นอนาคตอะเรารู้สึกว่าพรุ่งนี้คุณอาจจะยังไม่เห็นอนาคตเหมือนกันนะคะ คุณต้อง save ความรู้สึกของตัวของคุณเอง แล้วคุณต้อง save หัวใจของตัวเองด้วย ไม่ใช่ว่าแบบทำทุกอย่างจนกลายเป็นว่าสุดท้ายที่สุดมันคือตัวของคุณที่จะต้องเสียใจเนี่ย กลายเป็น สิบดาบปักตัวของคุณจนไปไหนไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ heart to heart conversations นะคะ เรารู้สึกว่า คุณควรที่จะรู้จุดของตัวเองนะ จุดยืนของตัวเองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคนนี้มันคืออะไรกันแน่ คุณต้องหาจุดยืนให้ได้นะ ว่าจะมีสถานะไหมหนึ่ง สอง คือเขาคิดจะทำยังไงความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนนะคะ คือมันต้องคุยกันให้รู้เรื่องแล้วล่ะ เพราะไม่อย่างนั้นหนึ่งเลยคือคุณเสียเวลา สองคือคุณเสียใจนะคะ ส่วนคนที่มีคู่ คนที่มีคู่เนี่ย ไพ่ใบแรกที่ขึ้นมาที่ทำให้เรารู้สึกค่อนข้างสตันนะคะ children อืม เนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เหมือนเขารู้สึกว่าเขาพร้อมมากที่สุดแล้วอะเป็นเป็นเวลาที่มันใช่ที่สุดในการที่จะแบบเหมือนมีลูกนะคะ มีสมาชิกคนใหม่ เนี่ยเขาอยากที่จะมีลูกมาก แล้ว The Empress บอกเราด้วยว่าเขามีความพร้อม เขารู้สึกว่ามันถึงช่วงเวลาที่มันใช่ที่สุดสำหรับเขา มันใช่แล้วก็เขาสามารถที่จะแบบ เหมือนเขารู้สึกว่าทุกอย่างมันพร้อมสำหรับเขาแล้วอะนะ เข้ามามีอิทธิพลมากๆเลย children นะคะ เด็กๆในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักนะ playfulness อืม มันเหมือนมี เรารู้สึกว่าอาจจะเป็นฝ่ายนี้นะ ฝ่ายที่ใช้ตัวหัวใจนะ ฝ่ายที่ใช้ความรู้สึกในเรื่องของการตัดสินใจเนี่ย เขารู้สึกว่าความสนุกสนานหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของความโรแมนติกทุกอย่างที่มันเคยเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนมันเริ่มค่อยๆจางหายไป จนเขาเองรู้สึกเหงา จนเขาเองรู้สึกว่ามัน มันไม่เห็นความ มันไม่เห็นความแข็งแรง มันไม่เห็นความชัดเจนในความสัมพันธ์ละ แล้วเขารู้สึกว่าเขาต้องการตัว children เนี่ยเข้ามา บางคนอาจจะรู้สึกเหงามากๆ จนอยากที่จะมีลูกเพื่อที่จะมาเหมือน ถ้าพูดกันตรงๆก็มาตอบโจทย์ความเหงาของตัวเอง มาตอบจุดที่รู้สึกว่าอยากที่จะมีใครสักคนมาดูแลเรา หรือว่าให้เราเป็นดูแลนะคะ แทนที่จะแบบโฟกัสกับที่คนรักที่ถามว่าสนใจคุณไหม คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้สนใจคุณมาก เพราะเขามัวแต่มุ่งมั่นกับในเรื่องของการทำงานมากจนเกินไป จนลืมไปว่าชีวิตครอบครัวเองเขาก็ยังมีนะ แต่เขาลืมโฟกัสไป เขาเขาโฟกัสกับการงาน มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าคุณเองอ่ะ ฝ่ายที่แบบใช้หัวใจอ่ะ เหมือนเขาแค่อยากที่จะมีใครสักคนที่แบบมารักเขามาดูแลเขาเหมือนเดิม แล้วมันเหมือนตัว children อ่ะ การที่มีแบบเหมือนลูกเหมือนเด็กอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เขารู้สึกว่าอันเนี้ยมันน่าจะตอบโจทย์เขาได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้าย It is safe for you to love นะคะ บางคนเนี่ยเขารู้สึกว่า เออเรารู้สึกนะ อันนี้คือความรู้สึกที่เรามีต่อไพ่เลยอะเรารู้สึกว่าฝ่ายที่ใช้สมองฝ่ายที่รู้สึกว่ายังอยากทำงานอยู่ เขาเองมีความไม่มั่นใจถึงความรักที่เขามี เขารู้สึกว่าเขาไม่มั่นใจว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะจะสามารถไปต่อได้ไกลแค่ไหน มันก็เลยอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่เขาไม่อยากที่จะคอมมิตไปอีกขั้นหนึ่งที่ไกลกว่าเดิม อย่างเช่นการแต่งงานหรือการมีลูก เพราะเขารู้สึกว่าอันนั้นอะมันมันอาจจะมากเกินไป แล้วเขาไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะมันสมควรที่จะเพิ่มเพิ่มระดับได้มากขนาดนั้นแล้วหรือยังนะคะ เพราะเขาไม่รู้สึกถึงความเขาไม่รู้สึกถึงความปลอดภัยอ่ะ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนมันมีจุดที่มัน toxic มันมีจุดที่มันค่อนข้างเป็นพิษอยู่ มันก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยตกลงมัน safe ที่จะรักจริงๆหรือเปล่า ซึ่งไพ่ก็บอกว่าเฮ้ยมัน safe นะ มัน safe ที่จะรักนะคะความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันต้องเปิดอกคุยกันว่าเราเราเป็นจุดเดียวกันหรือเปล่า เราต้องยังต้องการที่จะไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่า ถ้าสมมติไม่ใช่ โอเค มันอาจจะต้องมีการตัดสินใจจบลงนะ เพื่อที่จะให้คุณเนี่ยไม่เสียเวลาต่อกันมากไปกว่านี้ แล้วก็คุณจะไม่ต้องแบบมีความรู้สึกที่เกลียดกันนะอืมนะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะคะ อาจจะฟังดูแล้วเนี่ยมันค่อนข้างเครียดนะคะ แต่ว่า อย่างที่บอกมาโดยตลอดเลยคือการดูดวงไม่มีอะไรที่มันเต็มร้อยอย่างมากสุดแค่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ maximum เลยนะ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งการดูดวงที่เป็นลัคนาราศีแบบโดยรวมแบบนี้ที่ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัว คุณอย่าถามหาความแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นไปได้ยากมากๆนะคะ เอ่ออย่าให้การดูดวงแค่คลิปเดียว หรือว่าการดูดวงแค่ let's say หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที มาทำลายความสุขหรือว่ามาทำลายความมั่นใจของคุณนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ฝากกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe channel bobbi's Tarot ด้วย เจอกันคลิปต่อไปค่ะ